Better Me รู้จักตัวเองและเป็นตัวเองที่ดีขึ้น episode นี้นะคะ เรามาทำความรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งค่ะ ที่เขาผ่านอุปสรรคในชีวิตมามากมายนะคะ โดยเฉพาะคำวิจารณ์และความคิดของคนอื่นที่รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่อารมณ์ร้อน ไม่สามารถรับมือกับอารมณ์ของตัวเองได้ เขาจะสามารถผ่านพ้นเรื่องราวเหล่านั้น และพาตัวเองไปสู่เส้นทางของความสำเร็จในอาชีพของตัวเองได้ยังไง กับ Special Case ของเราในวันนี้ค่ะ คุณลีซอ ธีรเทพวิโนทัย ถ้าเกิดว่าให้มองตัวเองอะเราเป็นคนเหมือนที่คนอื่นมองไหมคะ
อืม ถ้าอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราจะเป็นคนที่เฮฮาสนุกสนานสู่ทำงานคือจะโฟกัสจริงๆอะไร
อยากทราบว่าตอนนั้นรับแรงกดดันขนาดไหน
เป็นหัวหน้าทีมด้วยเป็นรุ่นพี่ในทีมด้วยครับเรื่องของความมุ่งมั่นตั้งใจอะไรเงี้ยมันก็ต้องเป็นสิ่งที่แสดงออกให้เห็นก่อนชัดเจนผลการแข่งขันแพ้ชนะในสนาม
ค่ะ
เรา handle ไม่ได้ทั้งหมด
ค่ะ
แน่นอนทุกคนอยากชนะแต่สุดท้ายมันอยู่ที่ณวันนั้น moment นั้นว่าใครทำได้ดีกว่ากันอะไรเงี้ยซึ่ง
อือฮึ
สุดท้ายมันอยู่ที่การทำหน้าที่ของเราก็พยายามจะพิสูจน์ตัวเองให้เห็นตลอดว่าเราแบบเหมาะสมนะกับการถูกเป็นตัวเลือกอะไรเงี้ยแต่ด้วยอายุอ่ะมันจะคือด้วยตัวเลขของอายุเท่านั้นเลยอ่ะที่มันจะเป็นตัวชี้ว่าคุณจะได้เล่นหรือไม่ได้เล่นอะไรเงี้ย สวัสดีครับผมลีซอร์ ธีรเทพวิโนทัยครับบุคลิก อี เอส ที เจ คุณสามารถเป็นคนที่มีความมั่นใจขึ้นได้ โดย
มารู้จัก Special Case ของเราให้มากขึ้นผ่านแบบทดสอบบุคลิกภาพหรือ Personality Test และจากการทำแบบทดสอบบุคลิกภาพของเราในวันนี้นะคะ Special Case ทำได้ อี เอส ที เจ ค่ะ สำหรับคนที่มีบุคลิกภาพแบบ อี เอส ที เจ จะโดดเด่นในเรื่องของการเป็นผู้นำ มีความน่าเชื่อถือ มีความรับผิดชอบและมาตรฐานในการทำงานที่ค่อนข้างสูง เป็นคนเด็ดขาด ชัดเจน ตรงไปตรงมา ซึ่งทำให้จุดด้อยอาจจะถูกมองว่ามั่นใจในตัวเองมากจนเกินไป ไม่ยืดหยุ่น ใจร้อน ควบคุมอารมณ์ไม่เก่ง ในมุมมองของคุณลีซอร์ค่ะถ้าเกิดว่าคนพูดถึงคุณลีซอร์
ครับ
คุณลีซอร์คิดว่าคนอื่นจะนึกถึงเราว่ายังไง
มันจะมีอยู่สอง part นะถ้าสมมติว่าคนที่รู้จักเนี่ย รู้จักแบบคุ้นเคยเคยร่วมกิจกรรมอะไรด้วยกันเนี่ยก็จะบอกว่าเราอาจจะเป็นคนที่แบบ เฮฮาสนุกสนานอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนที่ไม่ได้รู้จักแล้วมองเห็นแต่แค่มุมที่เราทำหน้าที่อย่างเงี้ยก็จะดูเป็นคนที่แบบ
อือฮึ
จริงจังมุ่งมั่นแล้วก็จะแบบเออออกแนวแบบว่าโวยวายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยว่าไม่รู้ เพราะในหน้าที่มันก็จะมีแบบว่าในฟุตสมมติในฟุตบอลเนี้ยมันก็จะมีหลายๆอย่างที่เราต้องแบบ
<laughs> ค่ะ
เหมือนมันเป็นกีฬาที่มันเป็น action ครับมันจะมีเรื่องของอารมณ์เรื่องอะไรต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมเยอะอะไรเงี้ย
อือฮึ อืม แล้วในตัวคุณลีซอเอง ถ้าเกิดว่าให้มองตัวเองอะ
อืม
คุณลีซอรู้สึกว่าเราเป็นคนยังไง
ครับ
เราเป็นคนเหมือนที่คนอื่นมองไหมคะ
ก็ประมาณนั้นเลยครับเพราะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่แสดงออกไปอ่ะมันเป็นมันเป็นความรู้สึกจริงๆและเป็นตัวตนของเราจริงๆที่เราไม่ได้สร้างขึ้นมาคือถ้าอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราจะเป็นคนที่เฮฮาสนุกสนานแล้วก็อยากให้คนที่อยู่รอบข้างเราอ่ะทุกคนเขามีรอยยิ้มมีความสุขอะไรเงี้ย
อือฮึ
สมมติทำงานคือจะโฟกัสจริงๆอะไรเงี้ยก็จะทำตรงนั้นเรื่องอื่นจะตัดหมดเลยอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบอีกร่างหนึ่งอะไรเงี้ยก็ก็คิดว่าก็น่าจะตรงเหมือนกันเพราะว่าคือเราเราสิ่งที่เราแสดงออกไปอ่ะมันเป็นตัวเราจริงๆอะไรเงี้ย
อืม ถ้าพูดถึงในความจริงจังอะ กวางเชื่อว่าคนอื่นก็เห็นภาพว่าคุณลีซอเป็นคนแบบนั้น คือเป็นคนจริงจังชัดเจน
ครับ อืม
ตามแบบทดสอบที่ทำมารู้สึกว่าบุคลิกภาพตรงกับตัวเราไหม
ผมตอบตรงใช่ไหม
ใช่
โอเค
ถ้า ถ้าในมุมมองของคนอื่นนะรู้สึกว่าเฮ้ยทำออกมาแล้วเนี่ยคือคุณลีซอเลยอะ
<laughs> ครับ <coughs> อืม
ทีนี้ก
<laughs>
วางอยากย้อนกลับไปในช่วงของการเป็นนักฟุตบอลนะคะ
ครับ อืม
เชื่อว่าการเป็นนักกีฬาทีมชาติเนาะแล้วยิ่งในช่วงที่เราสวมตำแหน่งของกัปตันทีมชาติอะ
ครับ อืม
มันก็ไม่ได้ง่ายถูกไหมคะ รับแรงกดดันเยอะมาก
ใช่
อยากทราบว่าตอนนั้นรับแรงกดดันขนาดไหน ในมุมมองที่คนอื่นมองว่าเฮ้ยเราเป็นคนใจร้อน เราอาจจะเป็นคนโผงผาง
ครับ
ลึกๆแล้วจริงๆคุณลีซอรู้สึกไหมว่าเฮ้ยอันนี้คือการ handle ที่ดีของเราแล้วอะ
อืมใช่ในในในมุมของอันหนึ่งคือความเป็นอาจจะเป็นหัวหน้าทีมด้วยเป็นรุ่นพี่ในทีมด้วยครับเรื่องของ
ค่ะ
character ที่เราจะต้องหนึ่งเป็นผู้นำสองคือเป็นคนที่เป็นตัวอย่างให้กับน้องๆอะไรเงี้ยเรื่องของความมุ่งมั่นตั้งใจอะไรเงี้ยมันก็ต้องเป็นสิ่งที่แสดงออกให้เห็นก่อนชัดเจน
อืม
ผมเป็นคนที่พูดกับน้องๆได้แต่ว่า จะไม่พูดในมุมที่แบบให้เขาเสียกำลังใจ ต่อให้เขาทำพลาดแล้วเราอยากจะจะด่าก็ตามเราเลือกที่จะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่เขาทำผิดเขาจะรู้อยู่แล้วเราก็จะไม่พูดแล้วก็ใช้เป็นตัวอย่างทำแทนอะไรเงี้ยก็ให้คนอื่นเขาดูตัวอย่างที่เราทำในสนาม ส่วนความกดดันต่างๆผมรู้สึกว่ามันสำหรับผมมันไม่ได้เป็นความกดดันตั้งแต่เริ่มเล่นฟุตบอลจริงๆตั้งแต่เด็กจนโตอ่ะผมผมจำไม่ได้ว่า ความรู้สึกที่มันกดดันสำหรับผมอ่ะมันมีตอนไหนเพราะว่า ผมผมเป็นคนที่เล่นฟุตบอลเพราะผมรักฟุตบอลผมชอบฟุตบอล เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับผมรอบๆข้างนอกอ่ะมันไม่เคยมีผลกระทบกับผมในสนาม ผมจะรู้สึกว่าพอผมลงสนามแล้วว่าผมขอให้ผมทำหน้าที่เต็มที่ที่สุดก็พออะไรเงี้ยถ้าเป็นช่วงที่โดนแบบ แบบอาจจะดราม่าหนักๆหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
จากข้างนอกมันก็เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ปัญหาของผม มันเป็นปัญหาของคนอื่นที่เขาจะมองผมส่วนใหญ่ที่ผมโดนคือผมเรื่องของ character ผมเรื่องของความอะไรเขา act ขี้ act มากเยอะนู่นอะไรอย่างเงี้ยในสนามซึ่งตรงนั้นอ่ะ
อืม อืม
มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ เอ่อแย่สำหรับผมที่มองผมรู้สึกว่ามันก็เป็นตัวผม แต่ถ้าโอเคถ้าเขาเขาด่าผมว่าผมเป็นคนไม่ดีเกเรหรืออะไรเงี้ยอันนี้อาจจะมีบ้างแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย ความ ที่ผมเกเรหรืออะไรในสนามเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ผมทำเพื่อให้ทีมเราได้ผลประโยชน์ที่ดีที่สุด
อืม
ซึ่งมันก็เป็นหน้าที่ ก็เลยรู้สึกว่ามันแรงกดดันต่างๆ หรือเสียงกระแสอะไรต่างๆที่พูดมาเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นแรงกดดันเลยอะไรเงี้ยยิ่งจะทำให้ผมกระหายมากกว่าเดิมอีกว่าสมมติว่าคนด่าเขาบอกเขาบอกผมว่าเอ้ยโอ้โหลีซอมันไม่ได้เก่งอะไรเงี้ยโอเคไม่เก่งใช่ไหมได้อะสิ่งที่ทำผมทำได้ในสนามคือการยิงประตูพาทีมชนะ เก่งไม่เก่งไม่รู้แต่ผมทีมผมชนะอ่ะสมมติผมยิงได้อ่ะเก่งไม่เก่งไม่รู้ผมยิงได้ทีมผมชนะ ก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับผมจะใช้พวกนี้เป็นการตอบคำถามมากกว่า หรือว่าเป็นการตอบกลับมากกว่าว่าอ้าวคุณบอกผมไม่เก่งใช่ไหมผมยิงได้ไหมยิงได้ผมชนะไหมผมชนะงั้นจบนะอะไรอย่างเงี้ยมันอย่างนั้นมากกว่าผลการแข่งขันแพ้ชนะในสนามเรา handle ไม่ได้ทั้งหมด
ค่ะ
แน่นอนทุกคนอยากชนะแต่สุดท้ายมันอยู่ที่ณวันนั้น moment นั้นว่าใครทำได้ดีกว่ากันอะไรเงี้ยซึ่ง
อือฮึ
สุดท้ายมันอยู่ที่การทำหน้าที่ของเรา
พอกวางฟังคุณลีซอแบบนี้กวางกลับมองเห็นอีกด้านหนึ่งในด้านที่คนมองเข้ามาแล้วรู้สึกว่าคุณลีซอเป็นคนที่ใช้อารมณ์โผงผางอะไรเงี้ย
ครับ อืม
แต่ในอีกมุมมองหนึ่งกวางกลับมองว่าคุณลีซอเป็นคนที่ control อารมณ์ตัวเองค่อนข้างดี คือตัดคำวิจารณ์หรือว่าคำอะไรก็ตามที่จะลดทอนคุณค่าในตัวเรา
อืม ครับ อืม
คุณลีซอกลับ
ใช่
วางไว้ด้านข้างได้หมดเลย เรารู้สึกว่ามันไม่สำคัญกับตัวตนหรือว่า
ครับ อืม
performance ที่เราจะเล่นในสนามถูกไหมคะ
จริง ใช่ครับ เพราะว่าผมผมมองว่าอย่างนี้คือสิ่งที่มีผมมีทุกวันนี้ได้อะคือมันเกิดจากการที่ผมทำทุกอย่างนอกสนามแบบเต็มที่แบบไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมดูแลตัวเองวิเคราะห์ตัวเองคือผมเป็นคนที่แบบจะแบบเหมือนประมวลผลตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ฟังว่าหนึ่งในคุณสมบัติที่ดีมากของคุณลีซอที่ทำให้คุณลีซอประสบความสำเร็จในอาชีพตัวเองก็คือ
ครับ
คุณลีซอเอาพลังทั้งหมดที่มีมาโฟกัสตัวเอง
อืมจริง
คือแทบจะไม่เอาพลังออกไปจัดการกับโลกภายนอกเลย
ใช่ครับ
คุณลีซอได้คุณสมบัตินี้มาจากไหน ในการที่เป็นคนที่เป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเองในทุกๆมุม แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่ค่อนข้างมองชีวิตตามความเป็นจริงเหมือนกันนะ
อืม ผมว่าจะอาจจะได้จากจากคุณพ่อคุณแม่นะจากครอบครัวอะไรเงี้ยอ่ะคุณพ่อจะเป็นส่วนหนึ่งถ้าในการเล่นฟุตบอลเนี่ยคุณพ่อจะเป็นส่วนหนึ่งที่ที่สำคัญที่สุดเพราะว่าเขาจะเป็นผู้สื่อข่าวกีฬาใช่ไหมเขาจะอยู่กับนักกีฬามาเยอะเขาจะเห็นมาเยอะอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ก็จะบอกว่าเออวันไหนที่วันที่ไหนที่สูงขึ้นไปเนี่ยอยู่อันดับบนๆก็พยายามให้ทำตัวเองให้มัน low profile ที่สุดหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่าไปแบบอะไรมากอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นตรงส่วนนี้ด้วยที่คุณพ่อเขานี่มาแล้วก็เขาเป็นคนที่คุณพ่อเป็นคนชัดเจนเหมือนกันเป็นผู้สื่อข่าวที่มีอุดมคติชัดเจนอุดมการณ์ชัดเจนไม่สามารถจะมีใครมาเขาเรียกอะไรมาเหมือนเอามาซื้อเขาได้หรืออะไรเงี้ยคือทุกอย่างเขาจะต้องแม้กระทั่งผมเองเวลาผมอธิผมไปผมไประบายอะไรให้เขาฟังเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเขาต้องขอไปเห็นก่อน
อือฮึ อืม
เขาก็ไม่ได้เชื่อผมร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อให้ผมเป็นลูกเขาก็ตามอะไรเงี้ยเขาจะบอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวขอมาไปดูก่อนว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงไหมหรืออะไรเงี้ยประมาณนั้นคือซึ่งก็เลยได้ความตรงไปตรงมาความชัดเจนจากคุณพ่อมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็เรื่องของการทำหน้าที่เนี่ยคุณพ่อก็ทำหน้าที่เต็มที่ทุกอย่างอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเขาก็ใส่สุดอะไรเงี้ย
ค่ะ อือฮึ อืม
ใช่ใช่ใช่
ใน ในมุมมองที่คุณสมบัติที่ ที่เรานั่งคุยกันแล้วก็มองว่าเป็นข้อดีเนาะ
ครับ
ตัวคุณลีซอเองรู้สึกว่าเรามีข้อเสียอะไรไหม ที่รู้สึกว่าเออถ้ามันปรับปรุงได้มันก็คงจะดีขึ้น
ก็ก็คงเป็นเรื่องอารมณ์ช่วงวินาทีแรกๆอ่ะ
ค่ะ
ที่มีเหตุการณ์อะไรที่มันขัดใจขึ้นมาเนี่ย มันจะเหมือนกับ พุ่งไปร้อยเลย
อืม
แต่มันก็สามารถลงได้เลยภายในอีกวิเดียวเหมือนกันแต่ว่ามันจะขึ้นไปก่อนอะไรเงี้ยบางบางทีถ้าสมมติมันคุมได้มันก็โอเคเนี่ย
อือฮึ
แต่ถ้ามันคุมไม่ได้มันก็อาจจะเกิดผลเสียอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นข้อเสียด้วยอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วผมก็เป็นคนอาจจะหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเรื่องคืออาจจะเก็บอาการไม่ค่อยเก่ง เรื่องสีหน้าหน้าตาอะไรเงี้ยด้วยความที่เป็นคนตรงไปตรงมาอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็จะรู้สึกว่า บางทีถ้าอะไรที่ไม่ถูกใจหรือขัดใจบางทีก็สีนุ่งสีหน้าจะไปเลยอะไรเงี้ยแต่มันก็ต้องมีเหตุ
อือฮึ
เกิดให้เราเป็นอย่างนั้นนะครับไม่ใช่อยู่ก็จะเป็นแบบนั้นเลยอะไรเงี้ยใช่ใช่
มีเหตุอะไรบ้างที่คุณลีซอรู้สึกว่า ถ้าเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย ไม่อยู่แน่นอน สีหน้าออกแน่นอน
เอ่อ ถ้ากับผู้คนเนี่ยก็จะมีแบบคนที่แบบอ่าไร้ซึ่งมารยาท
อืม
อะไรเงี้ยคือกับผมเนี่ยผมเป็นคนง่ายมากๆเลยถ่ายรูปหรืออะไรได้หมดเลยหรืออะไรเงี้ยแต่บางกับบางคนเนี่ยก็จะแบบ จะมาแบบแปลกๆอะไรเงี้ยซึ่งแบบผมรู้สึกว่า อันนี้เราก็จะแบบ friendly ด้วยไม่ได้เท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยถ้ามาประมาณนี้อะไรเงี้ยหรือบางทีก็จะหลีกเลี่ยงด้วยกันแบบเหมือนทำเป็นรีบอ่ะก็ไปเลยอะไรเงี้ยประมาณนั้นอะไรเงี้ย
อืมอืม คือจริงๆกวางว่ามันเกิดมาจากความที่คุณลีซอเป็นคนชัดเจนแล้วก็เคารพตัวเอง เหมือนกับเราเป็นคนที่มี
ครับ
boundary ชัดเจนอะ
อืม
คือถ้าเจออะไรที่ไม่โอเคปุ๊บ เราสามารถที่จะแบบ shutdown ใส่แล้วก็ปิดได้เลย
ได้เลย
แต่กับบางคนอาจจะรู้สึกเกรงใจ
ประมาณนั้น
เออ ต้องทำให้มันผ่านๆไป
ใช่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 
แต่คุณลีซอไม่ใช่แบบนั้นถูกป่ะ
ไม่ใช่ใช่ครับแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นข้อเสียนี่อาจจะเป็นข้อเสียด้วยผมว่าบางทีมันก็จะแบบมันอาจจะดูไม่น่ารักในสายตาคนอื่นอะไรเงี้ยซึ่งกับกับบางทีอยู่กับภรรยาเงี้ยภรรยาเขาจะพูดเลยว่า
ค่ะ อือฮึ
เมื่อกี้สีหน้าชัดมากนะ อย่างนี้ไม่ได้นะต้องระวังนะอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ
<chuckles> คือแสดงว่าภรรยากับคุณลีซอจะคนละด้านกัน เขาเขาเขาจะ
ประมาณหนึ่ง
balance เราถูกใช่ไหม
ใช่เขาจะคอยเหมือนเขาจะแบบเขาจะคอยแบบเป็น feedback ให้ผมตลอดอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็โอเคโอเคก็ก็รับฟังซึ่งผมก็จะบอกว่า
อืม
แต่ผมก็จะแบบมีคัดค้านในใจนะก็ก็ผมเป็นอย่างเงี้ยแล้วซึ่งแบบ ก็เขาทำแบบนี้กับผมอะ
อืมอืมอืม
มันก็เลยมีอาการแบบนี้อะไรเงี้ย ประมาณนั้นถ้าเขาไม่ทำก็ก็คงไม่เกิดมั้งอะไรเงี้ยอะไรประมาณนี้เขาก็บอกว่าเออแต่เราเป็นคนตรงนี้ก็ต้องพยายามควบคุมให้ได้นะอะไรเงี้ยก็โอเคโอเคโอเคอะไรอย่างเงี้ย
และในด้านของความสัมพันธ์กวางรู้สึกว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ค่อยมีใครได้พูดถึงมากกับคุณลีซอถูกปะ
อืม ครับ
ในความที่เราเป็นคนที่ชัดเจน เป็นคนที่แบบตรงไปตรงมามากๆ
อืม
โผงผางมากๆอะไรเงี้ย
ครับ
ในความสัมพันธ์เวลาเข้าไปอยู่ในฐานะแบบ
อืม
คู่ชีวิตอะมีปัญหาไหมคะ
ไม่มีครับพอเป็นเรื่องของคู่ชีวิตเนี่ยผมจะเป็นอีกคนนึงเลย ผมจะเป็นคนที่ยอมทุกอย่าง ไม่ปะทะเลยน้อยมากแล้วก็
อืม
หลีกเลี่ยงอะไรพวกนี้ผมรู้สึกว่า พอพอกับคู่ชีวิตนะครับพอกับกับเขาเนี่ยก็จะแบบว่าเหมือนมันต้องใช้ชีวิตร่วมกันตลอดเวลามันต้องคุยกันตลอดเวลาต้องเจอหน้าอยู่ทุกวันต้องอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วถ้ามันจะต้องมีปัญหาต้องแบบทะเลาะหรือมาตึงใส่กันอะไรเงี้ย ก็เลือกที่จะแบบไม่มีดีกว่าอย่างน้อยๆก็โอเคอะ
อืม
ถ้าผมยอมสักคนก็จบอะไรเงี้ยคือจะต้องไม่รู้จะต้องชนะกันไปทำไมอะไรเงี้ยมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรอะไรเงี้ยต่อให้เขาผิดแล้วเขาไม่ยอมอ่าโอเคผมก็ได้อ่าแล้วแต่ก็ได้ประมาณนั้นอะไรเงี้ยก็เลือกที่จะแบบตัดปัญหาคือผมจะเป็นคนที่รู้สึกว่า คือเราเคยทำผิดพลาดมันเคยมีข้อผิดพลาดแน่นอนชีวิตคู่การคบกันมันก็จะมีเรื่องผิดพลาดที่เกิดขึ้นในชีวิต ระหว่างทางที่เราเดินมาด้วยกันเนี่ยมันก็จะมีการแก้ไขไปมาก็จะไม่ค่อยอยากให้มันเกิดขึ้นซ้ำอีกเพราะเรารู้สึกว่าณโมเมนต์นั้นที่เป็นช่วงที่เราทะเลาะกันอยู่มันเป็นช่วงที่แบบ มันอึดอัดมันไม่มีความสุขมันแบบนู่นนี่นั่นนั่นเลยเราก็เลยเลือกที่จะแบบ
อืม
อะไรสาเหตุอะไรที่มันจะต้องเกิด เหตุนั้นขึ้นเราก็จะเลือกที่จะไม่ ไม่ทำซึ่งแต่ก็แน่นอนก็มีบางทีบางจังหวะที่แบบ เราก็หลุดความเป็นตัวเองออกไปบ้างสีหน้าก็ไปบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผมที่จะเป็นคน ที่ไม่มีอารมณ์ หรือถ้าจะโมโหก็อาจจะแบบ ออกมาแบบก็สะบัดข้างนอกหรือแบบ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะไม่ทำต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> จะไม่ทำกับคู่ของเรา
อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับซึ่งรู้สึกว่ามันมันก็ผมว่ามันเป็นการ บริหารจัดการ
อือฮึ
ปัญหาในบ้าน
อือฮึ
ผมคิดอย่างนั้นก็เลยไม่ค่อย ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
ก็ว่าคุณลีซอน่าจะเข้าใจแหล่งพลังงานที่ถูกต้อง เพราะว่าแหล่งพลังงานที่มากที่สุดอะ
<chuckles>
ก็คือคนใกล้ตัวเราถูกไหม
ใช่ ถูกต้องครับใช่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 
ถ้ามีปัญหาคนใกล้ตัวนี่คือพลังงานเราหายแน่นอน
จริงครับจริงจริงมาก
แต่กับคนข้างนอกเราอาจจะไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องพยายามไปดีลอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่
ใช่เพราะเราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลาใช่ครับจริง
ไม่ได้อยู่กับเรา ทีนี้กวางอยากรู้ว่าในมุมมองของคุณลีซอเนาะ คือหลายๆคนเวลาที่เรา กำลังเล่นอยู่ในอาชีพหรือในลีกของเรา ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็ตาม
ครับ อืม
ทุกคนก็อยากจะประสบความสำเร็จในลีกของตัวเอง
ใช่
ในมุมมองของคุณลีซอคิดว่าคุณสมบัติที่สำคัญมากๆ ที่จะทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จใน ในหน้าที่การงานของตัวเองในอาชีพของตัวเองคืออะไร
อืม ผมว่าก็หนึ่งคือแน่นอนเป็นเรื่องของวินัยครับ ทั้งในสนามแข่งขันนอกสนามแข่งขันนอกสนามก็ดูแลตัวเองด้วยอะไรเงี้ยการฝึกซ้อมด้วยหนึ่งสองก็ในสนามแข่งขันคือถ้าคุณมีวินัยทุกอย่าง สามารถรู้ได้โอเคแหละเราคนเรามันมันมันไม่มีใคร perfect สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแต่ว่าพยายาม control ให้ตัวเองอยู่ในในในเส้นทางตัวเองที่ถูกต้องอ่ะ ให้ได้มากที่สุด อ่าโอเคอาจจะมีหลุดไปบ้างบางช่วงเวลาหรือแบบหรือนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยบ้างแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็เอาตบตบตัวเองเข้ามาให้อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องได้อะไรเงี้ยผมว่านั่นเป็นสิ่งที่ หนึ่งคือสำคัญที่สุด เพราะว่าการเป็นนักกีฬาอาชีพเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงแค่เฉพาะนักฟุตบอลนะครับ
ค่ะ
การเป็นนักกีฬาอาชีพเนี่ยคือเขาไม่ไม่สามารถที่จะมาดูแลคุณได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคุณต้องดูแลตัวเองด้วยอยู่ที่บ้านทำอะไร ไปข้างนอกไปทำอะไรหรืออะไรเงี้ยพอโอเคเข้ามาในสนามฟุตบอลหรือใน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 สถานฝึกซ้อมของคุณแล้วเนี่ยก็จะมีทีมมีคนดูแลนู่นนั่นอยู่แล้วแต่ข้างนอกอ่ะมันเป็นสิ่งที่คุณต้องดูแลตัวเองคุณใช้เวลาตรงนั้นนะข้างนอกอ่ะมากกว่าอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นคุณต้องไปดูแลตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยเรื่องวินัยสำคัญสุดสมมติว่าเรื่องกินนักกีฬาก็ต้องมีการคุมน้ำหนักบ้างหรือเรื่องของสิ่งที่จะใส่เข้าไปในร่างกายมันต้องเป็นของดีๆซะส่วนใหญ่เนี้ยมันจะมีอาจจะมีของเสียไปบ้างมีแบบ cheat day บ้างน้ำนมน้ำตาลบ้างเนี่ยแต่ว่ามันก็ต้องรู้ว่าปริมาณไหน เฮ้ยเยอะไปไหมน้อยไปไหมอะไรเงี้ยหรือว่าเอาเข้าไปแล้วต้องออกยังไงอะไรเงี้ยสุดท้ายพอเป็นนักกีฬาอาชีพอ่ะ ไอ้ข้อผิดพลาดเล็กน้อยตรงเนี้ย พอมันรวมๆกันหลายๆอย่างอ่ะมันเป็นปัจจัยใหญ่ได้อะไรเงี้ยมันก็ต้องประมาณนั้นผมว่าวินัยหนึ่งสองก็คือเรื่องของเอ่อโฟกัสอะครับโฟกัสบางทีเราหลุดโฟกัสไปเยอะเราเอาเรื่องอื่นมาใส่หัวซึ่งผมเห็นจากนักกีฬาหลายๆคนอื่นคนอื่นๆหลายๆท่านอย่างที่ผมบอกว่าอย่างเราเนี่ยผมเป็นคนที่โฟกัสกับการเล่นเต็มที่ไม่ได้เอาตัวอื่นมาใส่แต่บางคนอ่ะเขาก็คิด
อือฮึ
คือเขาจะแคร์คนรอบๆข้างกลัวโดนว่ากลัวโดนด่าโดยที่ ทำให้เสียความเป็นตัวเองไปเนี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าอันนั้นอ่ะเป็นสิ่งเร้าที่ทำให้เรา เอ่อเขาเรียกมีผลกระทบต่อการการทำงานของเราอะไรเงี้ยครับอันนั้นผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่อีกสิ่งหนึ่งที่แบบต้องตัดให้ขาดอยู่ในสนามก็คือทำหน้าที่ของเราเองไปเลยอะไรเงี้ยเราตัดสินใจยังไงเราต้องการทำแบบไหนทำเลยแต่ขอให้มันแบบเป็นสิ่งที่มันมีคิดคิดดีแล้วกันเจตนาดีแล้วกันอะไรเงี้ย
อืม หลังจากที่กวางได้พูดคุยกับคุณลีซอนะคะ กวางรู้สึกว่าสิ่งที่คนอื่นมองและตัดสินเขาในเรื่องของอารมณ์และการใจร้อนเนี่ย จริงๆแล้วคุณลีซอเป็นคนที่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีมากๆ ที่สำคัญมีวินัยและมีความมุ่งมั่นในเส้นทางและอาชีพของตัวเองแบบชัดเจนค่ะ และนี่แหละค่ะคือสาเหตุที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในเส้นทางอาชีพของเขา จากที่นั่งคุยกับคุณลีซอมายังมองไม่เห็นว่ามีเรื่องไหนที่คุณลีซอจัดการไม่ได้
ครับ
เคยมีช่วงชีวิตที่รู้สึกว่ายากไหมคะ
<laughs> อาจจะช่วงเริ่มอายุเริ่มแตะเลขสาม มันก็เป็นช่วงเวลาที่ เราอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าเราอายุมากขึ้น แต่ว่าคนอื่นๆที่เขามองอ่ะเขาก็คิดว่าพอเลขสามไปสามเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันก็จะในอาชีพฟุตบอลนะครับมันก็จะรู้สึกว่าคนอื่นก็จะมองว่าเอ้ยเริ่มอายุมากขึ้นแล้วตอนนี้แหละมันเป็นช่วงเวลาที่ผมต้องแบบ control ตัวเอง emotion ตัวเองให้มากที่สุดเพราะว่าจิตวิญญาณคือผมเป็นผู้ชนะ
อือฮึ
แล้วผมต้องการเป็นต้องการเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ต้นๆตลอดอะไรเงี้ยอาจจะไม่ต้องแบบผมต้องเป็นที่หนึ่งตลอดแต่ว่าต้องการชนะต้องเป็นผู้ชนะต้องการที่จะเป็นแบบตัวเลือกต้นๆอะไรเงี้ยซึ่งก็พยายามจะพิสูจน์ตัวเองให้เห็นตลอดว่าเราแบบ เหมาะสมนะกับการถูกเป็นตัวเลือกอะไรเงี้ย แต่ด้วยอายุอ่ะมันจะคือด้วยตัวเลขของอายุเท่านั้นเลยอ่ะที่มันจะเป็นตัวชี้ว่า คุณจะได้เล่นหรือไม่ได้เล่นอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าช่วงนั้นนะมันช่วงที่แบบ ผมรู้สึกแบบอึดอัดใจอ่ะเพราะว่าเราเรา สภาพร่างกายเราได้เราพร้อมแต่เขามองเรื่องอายุคือแล้วเราไม่มีไม่มีอำนาจในการตัดสินใจสุดท้ายไปเป็นโค้ชเขาตัดสินใจอะไรเงี้ยสุดท้ายเรามีโอกาสเท่าไหร่เวลาเหลือเท่าไหร่เนี่ยเราก็ทำเต็มที่หมดอะไรเงี้ยบางที
ค่ะ
ห้านาทีสิบนาทีสามนาทีสองนาทีหรืออะไรเงี้ยแม้กระทั่งการวอร์มเนี่ย
อืม
อย่างน้อยโค้ชฟิตเนสก็ต้องเห็นว่าผมเนี่ย ถ้าถ้าสมมติว่าจะต้องมีผู้ชนะในการวอร์มอ่ะ ผมไม่ต้องเป็นผู้ชนะในการวอร์ม
คือเราต้องฟิตที่สุด
ตัวสำตัวสำรองที่ดีที่สุดในการวอร์มอะไรอย่างเงี้ยคือผมจะคิดแบบนั้นเลยนะผมจะรู้สึกว่า
อือฮึ อือฮึ
อ่าในสนามสมมติว่ายังไม่ได้ลงพวกนั้นลงไปก่อน ตรงเนี้ยที่มันห้าหกคนที่มันวอร์มอยู่เนี่ยผมไม่ต้องเป็นคนหนึ่งที่ผมวอร์มดีที่สุด หรือแบบ ทำเต็มที่ที่สุดในการวอร์มเพราะบางคนก็จะแบบ เขาคิดว่าเขายังไม่ได้ลงอยู่แล้วเขายังไม่รุนแรงเขาก็จะแบบยอกยอกแยกแยะอะไรเงี้ยแต่ผมคือแบบ
ค่ะ อืม
speed คือ speed ร้อยทำทุกอย่างร้อยคือถ้าในสนามฟุตบอล คนจะต้องด่าผมว่าผมไม่ได้จะต้องไม่มีเงื่อนไขข้อแม้หรือจะมาแบบอะไรเงี้ย
และและในความที่เราเป็นคนแบบเป็น fighting มากๆอะด้วยความที่เรารู้สึกว่าเรา
ครับ
หิวความชนะหรือการถูกเลือกมากๆอย่างเงี้ย ในวันที่ที่เราไม่โดนเลือกหรือวันที่เราไม่ชนะ คุณลีซอ balance ตัวเองยังไง ให้มันไม่ทุกข์จนเกินไป
ก็ ผมก็จะมองเรื่องอย่างอื่นไปเลยสมมติว่าอย่างเช่น อ่ะสมมติเรื่องเนี้ยการเล่นแล้วสมมติเอาเรื่องไม่ได้ลงก่อนครับสมมติไม่ได้ลงเนี่ยอย่างน้อยผมก็ได้ถือว่าผมได้
ค่ะ
อะไรอะ ได้ซ้อม สมรรถภาพร่างกายในการวอร์มอะไรเงี้ยได้วิ่งได้ speed คือหลายๆคนอาจจะถ้าสมมติว่าคนที่ดูรายการนี้อยู่แล้ว
อือฮึ
เคยเห็นผมวอร์มข้างสนาม
ค่ะ
มันก็จะมีผมทั้งวิดพื้นเล่นกล้ามท้องอะไรซึ่งจะไม่เหมือนคนอื่นๆซึ่งคนอื่นเขาจะไม่ทำกันแต่ผมจะทำผมก็เลยมองว่าแค่อย่างน้อยอ่ะผมก็ยังได้รักษาสภาพร่างกายอ่ะได้รักษาความฟิตได้แบบเติมตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งเพื่อนๆที่อยู่สำรองด้วยกันบางทีนั่งอยู่ข้างสนามเนี่ย
อะฮะ
ผมก็มีแบบว่าแบบเล่นแบบ press up กับ seat ที่ตัวเองนั่งอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจได้ triceps biceps บ้างอะไรนี้อะไรเงี้ยคือคิดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยบางที หรือว่าแม้อยู่ในซุ้มก็นั่งเล่นกล้ามท้องไปอะไรไปอย่างเงี้ยซึ่งการกระทำเล็กน้อยที่อย่างน้อยผมก็ได้ประโยชน์กับมันอะไรเงี้ยผมก็คิดว่าเออไม่ลงก็ไม่เป็นไรว่าอย่างน้อยเราก็พร้อมไว้สำหรับเกมหน้าในการสมมุติอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งบางทีก็แบบ
อือฮึ อืม
ทำเพื่อเพื่อหวังผลว่าสุดท้ายเนี่ยเอ่อ ผมชอบคิดซะว่าเอ่อเขาเรียกนะ โชคอ่ะมันจะเข้าข้างคนที่ ทุ่มเทที่สุดเท่านั้นหรือว่าแบบมุ่งมั่นมากที่สุดเท่านั้นอะไรเงี้ยผมเลยคิดว่าเออสักวันนึง โชคต้องเข้าข้างเราบ้างแหละสุดท้ายต้องมีคนเห็นความดีความทุ่มเทของเราอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยคิดอย่างนั้นแล้วก็ก็เลยเป็นหนึ่งที่โอเคอ่ะไม่เป็นไรวันนี้ก็ถือว่าผ่านไป เดี๋ยวเขาว่ากันใหม่วันหน้าเนี่ยแล้วก็ถ้าสมมติว่ามันมีข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากเราจริงๆก็ อ่ะโอเคมันมันไม่ใช่เกมสุดท้ายในชีวิตอ่ะมันก็ยังเหลืออยู่สมมติถ้าเป็นเกมในลีกก็เฮ้ยมันมีอีกหลายเกมเว้ยเดี๋ยวโอเคโอกาสหน้าขอแก้ตัวเดี๋ยวกลับไปซ้อมใหม่เว้ยลูกนี้อย่างนี้ก็จะจำเหตุการณ์ moment ว่าลูกนี้ที่เราเคยพลาดแบบนี้ งั้นเดี๋ยวเราเอาไปทำในสนามซ้อมอย่างน้อยในวันนั้นเนี่ยเราก็ได้ประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม
อะไรเงี้ย
มองว่าจุดแข็งของคุณลีซอคือการที่คิดเพื่อกลับมาพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ไม่ได้ใช้ความคิดในการดึงตัวเองให้รู้สึกแย่ลงกับเรื่องอะไรเลยก็ตาม
ใช่ใช่ อืม ใช่ครับผม
นั่งคุยกับคุณลีซอมาเนี่ย ภาพที่คนอื่นมองเข้ามานะ
ครับ
ว่าคุณลีซออาจจะเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้หรืออะไรก็ตาม กวางกลับไม่ได้มองแบบนั้น กวางกลับรู้สึกว่าคุณลีซอเป็นคนที่มีวินัยในการใช้อารมณ์แล้วก็ในการใช้ชีวิตของตัวเองมากๆ
อืม อืม
วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่มีโอกาสมานั่งคุยกัน
ยินดีครับมากครับ
แล้วก็มาแชร์ความคิดแบบนี้ให้กวางฟัง
ครับผม ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
คุณสามารถเป็นคนที่มีความมั่นใจขึ้นได้ โดยเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในหัวใจตัวเอง มีวินัยกับตัวเอง และอย่าลืมให้กำลังใจตัวเองครับ